เป็นโมอีโมอีโมกันปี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 โมอาจี สวัสดีทุกคนนะคะ คือ โอเค มาเล่นแบบพอร้อย EP กันค่ะ คือ แบบนี้มันมีสนุกแล้วแต่ว่า มีความแอบกลัวมาก เฮ้ย อย่าเพิ่งค้างดิ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมเนี่ย แล้วทุกคนจะทำได้ไหมไม่รู้อ่ะเพราะว่าปกติเวลาไลฟ์มันจะชอบกระตุกอ่ะ เวลาไลฟ์มันจะชอบกระตุกมากเลย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกระตุกไหมถ้ากระตุกก็ ไลฟ์แบบเดียวแหละ เฮ้ย ไม่ได้ให้เข้าแบบนี้ ออกเลย ไม่ได้ให้เข้าแบบนี้ ออกค่ะออกโอเค โอ้โห เจ็บมากเลยอ่ะ น้ำปีเซปีกันนะโอ้โหไม่อยาก ร้านค้าปิด ร้านค้าจะเปิดที่นี่เลยไม่ช้า อ่านไม่ออก ช้า บิอี ที่ปี อ่านไม่ออก แล้วค่อยมาดูอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คืออะไรมันกระตุกไหมอ่ะ ถ้ามันกระตุกเดี๋ยวจะรอแป๊บเดียวแหละ คือมัน ปกติเวลาอะไรแล้วมันจะกระตุกอ่ะ เอาแล้วก็หายไปเลยโอ้โห แหลกแท้เนาะ งั้นลองเล่นคนเดียวแล้วกัน ว้าย ตกใจหมดเลย โอ้โห
Welcome to your night shift.
ปวดปีบ้าเลยอ่ะไม่มีคนดูอ่ะ คนดูเขา กำลังย่อยสลายเหรอ
One shawarma, please. Yes, one shawarma.
All right, that will be 150.
150. For both of us.
Both?
We share everything. Even hunger.
เฮ้ยขออภัยนะคะลูกค้าเผลอปิด กูไม่กล้าเล่นคนเดียวอ่ะเดี๋ยวกูก็ เออทำไปเถอะ เล่นยังไงวะ โอ้ดีจ้ะ มันได้ยังไงอ่ะ คือหัวมันอ่ะหัวมันเอียงอ่ะ มันผิดปกติไหมอ่ะหัวเอียงอ่ะ หัวเอียงมันผิดปกติไหม โอ้ ลองไปดูกล้องวงจรปิดมามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไปดูกล้องวงจรปิดอ่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่า กูว่าถ้าทำแล้วมันจะมีอินนี่โผล่ออกมา เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ปกติอะเออ ปกติไลฟ์แล้วมันจะกระตุกอยู่ดีอะคือมันแบบ นับไม่ได้อ่ะคือใช้โทรศัพท์มายังไม่ถึงเลยวะ ยังไม่ถึง3 ปีก็กระตุกแล้วอ่ะ คือจะไม่รู้จะคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ เออว่าแต่คนนี้ปกติไหมอ่ะ เออทำไปเถอะแม่ง ยิ่งกลัว ว้าย
Here you go.
Thank you. He thanks you too. Even if you can't see him now.
โอเคโอเค ดูแล้วมันผิดปกติขอบคุณนะคะ เอามาอย่างคะ พี่โอ๊ยมาแล้ว โอ้โห
One shawarma.
เห็นหน้าแล้วรู้สึก ขนลุก
Dinner?
Me, yes, my kids already ate, but I skipped. Wonderful kids are fed. I only wanted something small for myself. And even that I can't get.
ปิดค่ะปิดค่ะไม่รับค่ะมันผิดปกติค่ะอีเจ๊ โอเค อุ้ยเสียงดังมากเลย
One shawarma, please.
โอเค
Don't cut it in half though. I've only got one hand to hold it. See, problem solved. Food first. Worry.
Please make the payment.
โอเคคนนี้ปกตินะ ปกติ
Hot and ready.
มาแล้วค่ะทุกคน
Perfect, nothing's stopping me tonight.
อุ๊ยมันปกติ มันปกติว้าย มันปกติค่ะมันปกติอยู่แล้ว เอาไหนดูขาลูกค้าโอเคมาแล้วลูกค้า ว้าย มาค่ะลูกค้า
One shawarma. Don't grill it, I like it soft.
Alright, that will be 150.
โอ๊ะ เขาสั่งอะไรอ่ะ โอเคน่าจะปกตินะ มีลูกทรงน่าจะปกติแหละ ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ว่าเออ ว่ามันปกติไหมอ่ะ แล้วก็ใส่ผัก ถ้าหนูเลยกินผัก ถ้าหนูเน้นหนักไม่ว่าจะกินผักว่าหนูไม่หนัก หรอกนะ โอเคปกติแหละ
Here you go.
ปกติเถอะ
Perfect, just how I like it. I have a proposition for you.
เออ โอเคเอาพี่ไหนดู อะไรวะตัวอะไรมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะ อุ้ย แรงมากเลยอะ อะไรอะ เออ โอเค วะ
Hey, one shawarma, please.
โอเคโอเค
That's 150.
ตีไมตูน รอก่อน
Nice thanks. It already smells amazing.
เออฮะ อ่าฮะปกติไหม เออน่าจะมาตอน อุ้ยมา13 นาทีแล้วโอ้โห มานานแล้ว เอออันนี้ปกติไหมอะ แต่ว่าแขนมันยาวมากเลยนะ แขนมันยาวมากเลยนะ เออช่างมันอุ้ยมันปกติไหมอะมันตัวยาวมากเลยตัวยาวมากเลยนะเออปกติแหละไม่รู้เหมือนกัน ยิ่งดู TikTok อยู่แหละ เพราะว่า TikTok มันสอนแบบนั้นอะ ว่าคนไหนปกติกับผิดปกติอะ เอาดีๆว่าปกติไหม เฮ้ย เอาไงเนี่ยมึงมันแบบแขนอย่างยาวอะ แขนอย่างยาวอะมึง คือแบบ โอ้โห ไม่กล้าให้อ่ะ เนี่ยเรื่องรูปนี้ดิ เฮ้ย
Here's your order.
Delicious as always.
เอ๊ะ อุ๊ยปกติโอ้ย ปกติ ฮ่าฮ่าฮ่า ปกติจ้าเลิศมาก อ้าวลูกค้าคะมาเลยค่ะ เอาเนื้อหมดลืม เนื้อหมดเอา เนื้อหมดตอนไหนเนี่ย โอเค ว้าย เฮ้ยห้ามหะห้ามมอง มึง มันยังอยู่ เฮ้ย มันทำยังไงอะ แก เฮ้ย มันไม่ไปอ่ะ โอ้โห ทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวห้ามมองด้วยนะน่ามันจะ jump scare อ่ะ
One.
เออ นั่นไง
3. I want leave. Hello, that will be 150. Please make the payment.
มึง มันไม่ไป มันไม่ไป โอ้โห ทำไงดีเนี่ยมัน
Thanks.
เฮ้ย เฮ้ยรอดแล้วเว้ย เธอมันรอดแล้วฉันรอดแล้ว คือฉันดูวิธีได้แบบนี้แล้วอะคนที่หน้าแบบมันบุดบุดมันหดไปข้างล่างอะมันหดอะหดลงอะมัน เฮ้ยมาแล้วอีเจ๊
One shawarma, haven't eaten since lunch.
โอเค
Alright, that will be 150.
เออปกติไหมอะ น่าจะปกติแหละ เออปกติเถอะ ยิ่งไม่ยิ่งเล่นไม่เก่งเลยอะ
Here you go.
อ่า
Finally smells amazing.
เอากิ่งก็ต้องมีสิคะอีเจ๊ ถามแปลกๆนะเนี่ย ถามแปลกๆนะเนี่ย เอาว้าย อะไรอีกเนี่ย มีอะคะ มีอะไรเหรอคะ
Two shawarma, no go.
อะไรของมึงอะไรของมึง
Got it.
โอ้ย ดีค่ะ แล้วมันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะคือมันเป็นผัวเมียกันเหรอเนี่ย เนี่ย มันเป็นผัวเมียกันเหรอ มันเป็นผัวเมียกันเหรอวะ แปลกมากเลย
Two shawarma I was about to order and you slammed the window. Unbelievable.
อุ้ยรอด ฮ่าฮ่าฮ่ารอดแล้ว เธอเรารอดแล้ว คือมันไม่ขึ้นให้อ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง ทุกคนนะมาอะไร เอ้ย ไอมาไหม อุ้ย อุ้ย
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
Alright, that will be 150.
ใครเคาะประตูอ่ะ ใครเคาะประตูอ่ะ เฮ้ยผิดปกติปิด ปิดเลยผิดปกติ
What? You close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor.
มันไม่สูงนะ มันไม่สูงขึ้นนะ มันถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะเราทำถูกแล้ว What?
One shawarma.
อีเจ
On, make
อีเจเต้นน่ะไอ อีเจเต้นน่ะโอ้โห
Can I ask you something? Where do you wash your hands and go to the bathroom? Never mind, I don't want to know that.
โอ้โห อันนี้มาสับสนเนาะโอเคน่าจะปลอดภัยแหละ ปึ้ง ไปเลยกีกองแล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็เนื้อชิคเก้น พับ จะส่งไป
Here you go.
Finally. Thanks, I was starving.
เฮ้ยเสร็จแล้วทุกคนเราขอปิดไฟแล้ว เฮ้ย หุย ว้าย อะไรเนี่ย โอเค เปิดร้านอีกแล้วเออปิดทำไมเนี่ย อ่าฮะเปิดร้านแล้วค่ะ <coughs> มาได้เลยนะคะมาได้เลยค่ะดูเดินนาง มาได้เลยนะคะ <laughs> มาได้เลยนะคะลูกค้าเออคนนี้
Two shawarma and soda can. Not grill, please.
Sure, that will be 300.
ไอ้สัส ปิ๊บ ตึงบิช
I was literally standing here and you slammed the window. What's wrong with you?
เฮ้ย ไม่สูงเลย ตอนนี้มันคือแค่คนเดียวมันขึ้นแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันขึ้นแค่ครั้งเดียวคุณ รอลูกค้านะคะตอนนี้ร้อยกี่นาทีแล้วเนี่ย24 นาที มานะคะมาแล้วโอ้ยรถ
I work at the gas station nearby. Give me one shawarma, extra sauce.
Sure thing, 150.
โอ้ย ไม่ไหว
You close right when I walk up. Great service, really.
นี่ไง มันผิดปกติ ถ้าลูกค้าผิดปกติ เวลาปิดร้านนะมันจะพูดคำแปลกๆบ่นว่าเหมือนตัวเองบริการดีมากหรือทำมาให้ตาฉันกินอ่ะแต่ถ้าเป็นลูกค้าปกติเขาจะบอกเขาจะด่าหน้าร้านเลย คุณปิดหน้าประตูเลยน่ะมันคุณไร้ประโยชน์คุณมาเปิดร้านทำไมอ่ะแบบเนี้ย งั้นเรารอลูกค้าอีกครั้งนะคะเออคนนี้ปกติไหม
One for Boo.
Kia fast.
อะไรอ่ะ
Ilfst FA.
มันคืออะไร อะไร ฟังไม่ออก เหมือนภาษาเยอรมนีเลย เอาแล้วก็ร้องไห้เฉยเลยโอ๊ยเป็นจะบ้า
No why ketchup.
เสียงใครวะ เสียงใครอ่ะ เออพิมพ์คุยกันหน่อยก็ได้นะตอนนี้เหงามาก ไม่มีอะไรทำเลย อ่ะมาแล้วค่ะโอ้ยเลิศมาก อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว มาโผล่ที่ไหนเนี่ย อุ้ย ไม่รอได้นะทำอะไรเนี่ย ว้าย อะไรอ่ะ
เราให้เราทำอะไรนะแป๊บนึงนะ
เออด้วยเนาะ มาแล้วค่ะ
นี่คือ เอิ่ม
ซื้อเงินสดๆเลยค่ะมีเงินพออยู่
การให้เราเข้ามาเราโดนเขามีศพอยู่
Hire one shawarma.
เยอะจริง
Training is nothing without food. All
เออ
50.
ที่ใช้ของอะไร
เออ ปกติแน่ดาวิ
อ๋อเราใช้ชีสอันนี้แน่เลย ชีสที่ใช้
เออน่าจะปกติแหละ
ได้ใช้ไป สิ อืม มีการทำงาน
Here you go.
ตบตบตรงที่เหลือ
Awesome.
เราแบบ
With this shawarma, I reach your strength.
ถึงได้
อ่าทุกคนเราจะปิดแล้วนะ
ไม่เกิด
บ๊ายบายนะคะจะปิดแล้วเหนื่อย อุ้ย